สิบ ประโยชน์ของหัวไชเท้าที่ดีต่อสุขภาพที่คุณอาจจะยังไม่รู้ หลายคนชอบทานหัวไชเท้าใช่ไหมคะ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อย่างไร วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้ว หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้ทราบประโยชน์ของหัวไชเท้า และจะรู้ว่ามันสุดยอดมากๆ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น และอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามพี่ปลานะคะ จากช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจ คุณครูพี่ปลา Youtuber จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะนำมาเสนอให้ เรามาดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ของหัวไชเท้ามีอะไรบ้าง หัวไชเท้า บอกเลยนะคะ สิ่งที่เราเคยได้ยินในชื่อว่าหัวผักกาด ถือเป็นผักที่ถูกนำมาทำอาหารได้อย่างหลากหลาย อีกทั้งยังเป็นผักที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารให้อร่อย และก็มีความกลมกล่อมด้วย จึงไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นหัวไชเท้าเนี่ยอยู่ในน้ำซุปต่างๆ โดยเฉพาะร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวแทบจะไม่ขาดผักชนิดนี้เลย วันนี้เรามาดูเลยค่ะ ประโยชน์ของหัวไชเท้ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากหัวไชเท้าคือผักที่มีแคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์สูง ดังนั้นจึงทำให้เรารู้สึกอิ่มไวและอิ่มนาน นอกจากนี้ไฟเบอร์ยังช่วยในกระบวนการขับถ่ายและก็ช่วยดีท็อกซ์ผนังกระเพาะอาหาร และลำไส้ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆได้อย่างดีขึ้น หัวไชเท้าช่วยลดน้ำหนัก อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วอย่างอื่นล่ะ มีอะไรบ้าง มาฟังกันเลย ข้อที่สอง ช่วยชะล้างสารพิษ หัวไชเท้าอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่มีส่วนช่วยชำระล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ แถมยังเป็นผักที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ทางนี้ในตำรับยาจีนได้กล่าวถึงหัวไชเท้าว่ามีสรรพคุณในการกระจายสิ่งหมักหมมในร่างกายของเราอีกด้วย สาม บรรเทาอาการอักเสบ มีการค้นพบว่าน้ำคั้นจากหัวไชเท้าช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการเล่นกีฬาอีกด้วย สี่ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและท้องผูก อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไฟเบอร์ มีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลในระบบการย่อยอาหาร ซึ่งหัวไชเท้าก็อุดมไปด้วยสารชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมาก จึงช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก และแก้ปัญหาอาหารย่อยไม่ดีด้วย เราจะเห็นเลยนะคะ หัวไชเท้าเป็นผักที่มันมีความหวานเขามาใช้ต้มแกงจืด และช่วยลดอาการต่างๆได้ดี หลังจากที่เรารับประทานหัวไชเท้าแล้ว เราจะรู้สึกว่า โอ้โห ร่างกายของเราสดชื่น จากประโยชน์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์อื่นๆของหัวไชเท้ากันอีก ข้อที่ห้า ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะ น้ำถือเป็นส่วนประกอบหลักของหัวไชเท้า ดังนั้นการที่เรากินผักชนิดนี้ จึงช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีโดยที่เราไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ยังช่วยให้ปัสสาวะของเราใสและไม่ขุ่น แต่ก็ต้องอาศัยการดื่มน้ำในปริมาณมากๆไปพร้อมๆกันด้วย เพราะการที่เราดื่มน้ำก็ช่วยให้ปัสสาวะของเราเนี่ยใสมากขึ้น ถึงตอนนี้อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยว่าประโยชน์ ประโยชน์ และประโยชน์ของหัวไชเท้า ที่เป็นประโยชน์ที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง เราทานหัวไชเท้าไปแล้ว หลายสิ่งเราคงยังไม่รู้ มาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่หก เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ในหัวไชเท้ายังมีสารอาหารอย่างวิตามินซี ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เจ็ด แก้อาการหวัด สำหรับใครที่เป็นหวัดแนะนำให้ทำต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆ แล้วกินในช่วงที่มีอาการ เมนูนี้เองจะช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่น และทำให้เรารู้สึกคล่องคอมากขึ้น ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลย แกงจืดหัวไชเท้าหรือต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆ อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารอาหารอีกมากมาย ที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสามารถทำงานได้ดีขึ้น ข้อ แปด บำรุงปอด ในตำราจีนถือว่าหัวไชเท้าเป็นผักที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็นและมีรสเผ็ดร้อน ซึ่งเป็นหนึ่งในสรรพคุณที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของปอดของเราได้ และยังช่วยแก้อาการไอเรื้อรังและช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีด้วย ข้อ เก้า อันนี้สำคัญมากแล้วสาวๆคงชอบคือบำรุงผิว อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหัวไชเท้ามีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมาก แล้วก็ยังมีวิตามิน บี วิตามินซี สังกะสีและฟอสฟอรัส ซึ่งพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถือเป็นสารอาหารชั้นดีของเซลล์ผิว อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น และดูมีน้ำมีนวล จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมหัวไชเท้าจึงมีส่วนช่วยบำรุงผิวได้ดีจริง และที่สำคัญเราคงเคยเห็น ครีมหรือสิ่งต่างๆที่บำรุงผิวเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของหัวไชเท้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานสิ่งต่างๆและเป็นสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ร่างกายของเราผิวพรรณของเราสวยงามขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญอย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วอย่าลืมนะคะ นำสิ่งดีๆนี้ไปใช้ นำสิ่งดีๆนี้ไปทำและแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆ เดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อที่สิบ รักษาฝ้า อื้อหือ หัวไชเท้า น้ำคั้นสดของหัวไชเท้ามีสารสกัดเมทานอล และเอทิลอะซิเตต ซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส เป็นเอนไซม์ที่คอยทำหน้าที่สร้างเม็ดสี และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า ดังนั้นการใช้น้ำคั้นสดของหัวไชเท้า มาทาบริเวณใบหน้าที่เกิดฝ้า จึงช่วยรักษาฝ้าของเราได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตาม พี่ปราณเน้นและย้ำ เราจะต้องทดสอบ ดูว่ามีการแพ้ของแต่ละคนหรือไม่ เพราะผิวของบางคนก็เกิดอาการแพ้น้ำคั้นสดของหัวไชเท้าได้เช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครมีอาการแพ้ในสิ่งต่างๆก็ต้องงดใช้ไป อย่างไรก็ตามอย่างที่พี่ปลาบอก คุณประโยชน์ของหัวไชเท้าที่เราได้มาฝากกันวันนี้มีมากมาย แน่นอนหัวไชเท้าไม่เพียงแต่ทำให้รสชาติอาหารอร่อย กลมกล่อมแต่ยังส่งผลดีต่อร่างกายมากมาย อย่าลืมทานหัวไชเท้ากัน แล้วจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่คิด ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เราจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปากันนะคะ